ไม่เต็มที่
มันจะมีกลุ่ม
นี่
ไอ้นั่นเหลือหนาเท่าไหร่วะเนี่ย
พอกันนี่นะ
เหรอ
จุดบังเลยไม่เอาใส่เขาลงมาเนี่ย
เอาขาตรงนะ
เขาลงมา
อันนี้ชุดม้านั่ง
ไม่ใช่ขานี่ชุดนั่ง
โอ้ม้านั่ง
โอ้ยไม่ใช่ขาเนี่ย
เลยนี่เหลือไงเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้เหลือขัดทำสี
ซื้อมาขาย
ชุดม้านั่งนะครับ
แล้ว
เหรอ
ซื้อมาแล้วจ้างผมใส่ขัดทาขายแผ่น
อันนี้ผมขายแผ่นส่งไปให้ลูกค้า หนานะเนี่ยหนาแล้วก็สวยด้วยผมว่า ถ้าขัดเนี่ยลายดีมากเลยเนี่ย
มีคนขอซื้อแล้วไม่ได้ขาย
แต่ขายผมขายถูกมากเลยนี่
เท่าไหร่
เนี่ยเท่าไหร่นะ
1,000
3,500
3,500
ถูก
ขัดให้ด้วยทาสีด้วยครับ
3,500
หน้ากว้าง90 80
โอ้โหทำโต๊ะแม่สิขายกว่าคุ้ม
ใช่ ผมเหลืออยู่4แผ่น
เอาขา
3แผ่นตอนเนี้ย
มันละสองตัวชุด7,500
นั่นแผ่นหนึ่งปะ
อะไรก็ตามที่มันต่ำกว่า8,000 8,000นะมันไปไว้
ใช่ครับ ขายราคาเบาๆไป
ไม่ถึงหมื่นนะมันไปได้
ใช่นี่ราคาแบ่งปันมาเลยนี่ผมอันนี้ก็ลูกค้าจากไหนเนี่ยผมเขียนไว้อยู่
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยเนี่ยอีสาน
เดี๋ยวเหลือกี่แผ่นแล้วมาให้แผ่นนึงเนี่ย
เห็นไหมสวย
แผ่นละพันเนี่ยนะ
หืม โอ้โหนี่เห็นไหม
นะ
ไปดูที่ร้านผมอะ
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
ซื้อไอ้บุ๊ท
อ๋อไอ้บุ๊ทขายแผ่นเท่าไหร่
ชุดนี้
ถึง 2,000ไหมไม่ถึงมั้ง
ไม่แพงหรอก ไม่ถึงเฮ้ย
4,000
ใช่
แผ่นละอะฮะ
45
ฮะ
45
แผ่นละ
เฮ้ยกี่พันนะไอ้ท่อนหนึ่งอ่ะท่อนหนึ่งเลย
5แผ่น
ผมเหมาท่อนเหรอ
อ๋อ
ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวขัดทำสี
ขาตรงอ่ะมันจะไปกว่า
ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่3แผ่น 4แผ่น
ขาตรงมันไปได้ถึง6แผ่น
อันนี้ของท่านรองนะครับ เจรจาราคาไม้กันอยู่เนี่ยอัปเดตให้ดูนะครับ ท่านรองครับ เป็นไม้2แผ่นอย่างสวยเลยโอ้โหหน้ากว้างเมตรกว่าแล้วเนี่ย
เมตร 15 เซน
เมตร 15 เซนเลยครับ มานั่งก็เดี๋ยวขัดทำสีเพิ่มให้อีกครับ อันนี้เราทำด้านไว้อยู่ อันนี้
ลองพื้น
ลองพื้นไว้เนาะ
เดี๋ยวยังไม่เงา
โอ้แต่ลายดีนะเนี่ยกระพี้ไม่มีเลย
ติดแล้ว
สวยสวยสวยมากครับท่านรองอันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ ไม้จามจุรีนะครับเผื่อท่านไหนสงสัยว่าเป็นไม้อะไร อันนี้รองพื้นไว้นะครับ
บอกสดเดี๋ยวก็บอก
นี่ใหญ่ๆอย่างนี้ มันเป็นไม้2แผ่นอัดนะครับ
ไม้ไม่สวยไม่โยก
เราอัดอย่างโจ๊ะเลยนะนี่ ยาวเท่าไหร่นะลุง2 เมตร
2 เมตร 15 เซน
2 เมตร 15 เซนดูขาครับ ขาสมส่วนนะ
ไม้เข้ามาอย่างนี้นะ
นี่อัปเดตให้ดูกันประมาณนี้นะครับจะได้เพลินๆฮะ
มานั่งเขาอยู่นู่น มานั่งยังไม่ทา
มานั่ง
นั่นน่ะสองตัวน่ะ
ส่วนนี้ส่วนมานั่ง
เอาชุดนี้นะ
ไล่ไปทีละคิวนะครับผมลูกค้าที่ มัดจำที่จอง
เดี๋ยว คนที่ถามเอง
สั่งทำ
เต็มรถ
ก็ใจเย็นนะครับฝนฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว การทำงานก็ทำยากหน่อยเพราะว่ามัน ฝนฟ้าบางทีมันมาแล้วมัน
ทำแล้วก็ทำไปนะ
ทำงานไม่ได้ครับเราทำกลางแจ้งด้วย
แต่ก็ทำเป็นตัวเลยสองตัว
แต่ใส ไม้แป๊บเดียวนะใส
ไม่หรอ
ไม้ประดู่
ที่ไหน
อัปเดตประมาณนี้โอเคครับผมโอ้ยส่วน
ที่บ้านตัดแล้วก็ใส
ไม้ประดู่นะครับท่านไหนสนใจ อย่างนี้นะเอาราคาที่เปิดแบบเบาๆไม่เอาแล้วที่ว่าหลักหมื่นขึ้น ท่านไหนสนใจ วันนี้ไม้แดง ให้ดู ไม่เอาแล้วหลักหมื่นเอาโต๊ะนี้นะครับ ของเกษตรมีโต๊ะเอง อันนี้ขัดอีกแล้วขัด แล้วจะลงสีอีกรอบนึงโจะ ให้จบเลย เอาไป เอาต้องแจ้งขนาดก่อนบางคนเข้ามาใหม่ยังไม่ทราบขนาดนะครับผม โต๊ะไม้ประดู่แผ่นเดียว ยาว2 เมตร 6 เซน5 เซน6 เซนประมาณนี้แหละ นะครับหน้ากว้าง60หัวโต๊ะปลายโต๊ะเท่ากัน กว้าง60นะครับกำลังน่าใช้เลย แล้วก็หนา3 นิ้ว นะครับความหนา3 นิ้วสูง75มาตรฐานนะครับ เอาเปิดให้ราคาเบาๆเลยนะครับโต๊ะเฉพาะโต๊ะอย่างเดียว 9,500 บาท รอดเลยนะตอนแรกเปิด 12,000 เลยนะครับ เอาอยากจะไปไวๆ นะครับอยากจะไปไวๆเลยท่านไหนสนใจรีบทักเข้ามาถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับเลยครับ